จะมารีวิวแบบบ้านๆสบายๆเนาะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ปกติไปกินข้างนอกมาบ่อยครับ วันนี้เอาแบบชิลๆเปรียบเทียบไก่ทอดกันแล้วกันวันนี้อยากกินไก่ทอดพอดีเลย ก็เอา2แบรนด์เจ้าดังของประเทศไทยมานะ มาเทียบกัน ก็ระหว่าง นี่เลย KFC อันนี้ชัดเจนแล้วครับ KFC เรารู้จักอยู่แล้วกับอีกแบรนด์หนึ่งอันนี้กุ๊กขี้เมานะวันนี้พี่เซลเพิ่งได้ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาเทียบกันดูสิระหว่าง KFC ที่เรากินประจำแล้วกับกุ๊กขี้เมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ตัว KFC นี่ซื้อมาเป็นชุดพอใจนักเก็ตนะ ราคาก็จะ199ก็จะมีไก่ 3 ชิ้นวิงแซบ2แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ให้ข้าวมาด้วยนะ ส่วนตัวกุ๊กขี้เมาเนี่ย ก็จะเป็นเซต ชุดก่อนเมาก็จะเป็นไก่ทอด 2 ชิ้นวิงแซบ2 ชิ้น แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายที่เป็นของทางร้านนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่มาให้ อันนี้139นะ ราคาก็จะแตกต่างกัน แต่ ถ้าเทียบกันปริมาณแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอ่ะ มาเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า พี่เซลขอชิมที่ นี่เลยไก่ของกิ๊กเมาก่อน เนี่ยลองดูครับกุ๊กขี้เมา เดี๋ยวพี่เซลลองชิมดูก่อน เอาแบบไม่ต้องจิ้มนะ ตัวแป้งไม่ได้กรอบ แต่ไม่กลิ่นเครื่องหมักชัดเจน ลองจิ้มนี้ดู เทียบ น้ำจิ้มไก่ที่ให้มาก็หวานไม่เยอะมากครับพอดีพอดี แต่พิเศษที่ว่า ตัวไก่มันยังไม่กรอบนะ แต่กลิ่นหมักเครื่องเทศดีมาก เปลี่ยนเป็น KFC บ้าง อันนี้พี่เซว่าดูสิ ขออนุญาตกัดเลยแล้วกัน จุดเด่นของ KFC ก็คือตัวไก่มันกรอบกว่า แต่ถ้าเทียบว่ารสชาติที่หมักอยู่ตรงไหนหนังไก่อ่ะพี่เซว่ากุ๊กขี้เมาเนี่ยมีกลิ่นอายเครื่องเทศดีกว่า แต่ของ KFC เนี่ย ตัวแป้งเขาจะกรอบแล้วมีความเผ็ดของมันเป็นเอกลักษณ์มันอยู่แล้วนะ KFC ต้องกินกับซอสมะเขือ นี่ รสชาติก็แตกต่างกันชัดเจน ถ้า แต่พิเศษแล้ว ใครชอบกรอบๆก็ต้องมา KFC อ่ะ แต่ใครชอบกินเครื่องเทศเนี่ย ก็ต้องมา กุ๊กขี้เมานะ ฉะนั้น2ยี่ห้อนี้แล้วแต่คนชอบเลย แต่ถ้าพี่เซลเลือกนะ ส่วนตัวพี่เซลก็ยังรู้สึกว่า ถ้ากินกรอบๆอ่ะ เราอยากกินไก่ทอดกรอบๆก็อาจจะมาฝั่ง KFC ซะมากกว่า แต่ถ้าใครชอบรสชาติที่มันมีเปลี่ยนแปลงเพราะอันนี้มันมีจริงๆมันมีแบบให้เลือกเขาเรียกว่าผงโรยอ่ะ เราสามารถเลือกเป็นผงหม่าล่าหรือจะเป็นต้มยำก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิด ไก่ทอดแบบไม่ต้องคิดเลยมากก็ KFC แต่ถ้าใครจะแบบเฮ้ยลองรสชาติแปลกๆรสชาติที่มี กลิ่นอายของเคลือบหมักตรงผิวหนังนะก็ต้องกุ๊กขี้เมา ฉะนั้น สองยี่ห้อนี้แล้วแต่คนชอบเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ บิงแซบครับ ดูเลย นี่ของ KFC นะบิงแซบ เซียลองชิมดู บิงแซบของ KFC มันชัดเจนแล้วมันจะมีความโดดเด่นของเครื่องเทศ ตัวพี่เขาจะไม่ได้จัดจ้านมากนะแต่จะแบบ เธอกินเรารู้เลยว่านะบิงแซบของ KFC จะเป็นประมาณนี้เลย มาพี่เซลขอชิมของ นี่กุ๊กขี้เมา นี่กุ๊กขี้เมา อันนี้เป็นบิงแซบซึ่งจะเป็นรสต้มยำนะ มันจะเป็นรส มันถูก fix ไว้ว่าต้องเป็นรสต้มยำ ด้วยความที่มันเป็นรสต้มยำมันจะมีความเปรี้ยว ของเครื่องเทศต้มยำนะแล้วก็มีแบบกลิ่นแบบต้มยำชัดเจนเลยอ่ะ สำหรับพี่เซลว่า <coughs> บิงแซบเนี่ยจริงๆถ้าใครชอบรสชาติแบบ เป็นเผ็ดแบบธรรมดาเนี่ยก็ต้องไก่ KFC นี่แหละแต่ส่วนตัวพี่เซลชอบตัวนี้ชอบบิงแซบของตัวกุ๊กขี้เมาเพราะว่า มันมีความเปรี้ยวของต้มยำมาด้วยแล้วทำให้รู้สึกว่าเออว่ะ มันเข้ากันดีกับไก่ทอดตัวเนี้ย ซึ่งบอกเลยว่า ทั้งสองตัวนี้แล้วแต่คนชอบจริงแต่อันนี้ส่วนตัวชอบที่เป็นรสต้มยำของกุ๊กขี้เมาอร่อย ดูสิตัวหนังมันอะ เปรี้ยว แทบไม่ต้องจิ้มเลย ก็อันนี้ก็อีกตัวเลือกครับระหว่าง บิงแซบว่าใครชอบแบบไหนระหว่างกุ๊กขี้เมากับ KFC ส่วนพี่เซลนี้ถ้าบิงแซบนะชอบไปทางกุ๊กขี้เมาแต่ถ้าไก่ทอด ก็อาจจะชอบ KFC แต่ว่าไม่ใช่ว่ากุ๊กขี้เมาไม่อร่อยนะ แต่มันกรอบกว่าแค่นั้นเอง KFC อ่ะ ฉะนั้นวันนี้ก็รีวิวจบแค่นี้ละเดี๋ยวกินต่อละบ๊ายบาย